สวัสดีค่ะ วันนี้มารับน้องบิ๊กที่โรงเรียน บรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง โรงเรียนพี่บิ๊ก พี่บิ๊กบ่ให้เปิดเผยตัวพี่บิ๊กก็สิประมาณนี้แหละ นี่โรงเอ่อ คุณครูคุณครูเขาบ่เอิ้นคุณครูเขาเอิ้นมาสเตอร์ มาสเตอร์เขาก็สิดูแลนักเรียน พาขึ้นรถ ช่วงนี้มัน บ่ค่อยมีนักเรียนปานใดดอกจ้า เพราะว่ามันเทิงโควิด บางคนเขาก็บ่ให้ลูกมา บางห้องก็เรียนออนไลน์ ถ้าเป็นเด็กเล็ก ก็เรียนออนไลน์ ถ้าเป็นเด็กมัธยมเขาก็อยากให้มาโรงเรียนล่ะจ้า เพราะว่า มันเป็นช่วงที่สิเข้ามหาลัย เขาก็อยากให้แบบว่าเด็กน้อยได้หนังสือ เพราะว่าถ้าเรียนออนไลน์จริงจริงอะ เด็กน้อย ม. สี่ ม. ห้า ม. หก บ่ค่อยสนใจดอกพี่น้อง นอกจากคน อ่า ตั้งใจอีหลี ตั้งใจเรียนแบบว่า โอ๊ย ฉันต้องเรียนพิเศษนู่นนี่นั่น แต่สำหรับน้องบิ๊กนี่ก็ เล่นครึ่งหนึ่ง อุ๊ย บ่แม่น เล่นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียนอยู่ดอกสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ให้มา แต่ถามว่าก็ ย้านโควิดก็ย้านพี่น้อง แต่จักสิให้เฮ็ดจั่งใด คันบ่มาเรียนก็อยู่แต่หน้าคอมจั่งซั้นล่ะ นี่ท่าน้องบิ๊กอยู่บ่ทันได้มาอยู่ ตอนใดบุสิมา แม่ก็ แม่ก็นั่งอยู่ในรถนี่จ้า เพราะว่าโรงเรียนเขาก็บ่อยากให้ผู้ปกครองลงไปเดะจ้า เขาก็กั้นพื้นที่ไว้ ธุระกอกธุรการเวลาเราสิไปติดต่อเขาก็บ่ได้ให้เราเข้าห้องแอร์เดะค่ะ เขาก็สิให้เราอยู่ประมาณนั้น นั่นล่ะเราไปจ่ายค่าเทอมอยู่หม้องตรงจุดคัดกรองนั่นล่ะจ้า อ่า ที่ปุ้ย อ่า แพนกล้องให้เบิ่งอะ อ่า อันนี้เป็นฝั่ง ฝั่งด้านนี้เป็นโดมของ อั่น เด็กน้อยอนุบาลเด้อจ้า อืม ขออนุญาตที่ปุ้ยบ่ได้ลง เพราะว่าเขาก็บ่ได้อยากให้เราลงเท่าใดเนาะ ก็สิถ่ายประมาณนี้ล่ะจ้าให้เบิ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวรอพี่บิ๊กก่อนจ้า หาพี่บิ๊กไม่เจอ
นี่ครับนมหกใส่กระเป๋า
ฮะ
ตรงเนี้ย
พี่บิ๊ก
มันจะเหม็นเน่าไหมอะ
พี่บิ๊ก ขึ้นเทิงรถแต่เหิงแม่ยังบ่รู้แม่ตกใจ ทำอะไรหกเลอะรถอีกอ่ะ เอาแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ เรามีผ้าเช็ดไหมเอาทิชชู่มาด้วยเปล่า
ก็เนี่ยไอ้จูน้ำอยู่ไหน
คุณ
แอลกอฮอล์นะ